นิยายรัก นิยายเสียงเรื่อง อดีตรักซาตานร้าย ตอนที่สาม จะรีบไปไหนล่ะ ไม่คิดจะทักทายคนเคยรู้จักเลยหรือไง กิตทวีทักทายด้วยน้ำเสียงอันเย็นเยียบระคนเย้ยหยัน แม้จะหันหลัง ทว่าหญิงสาวยังรับรู้ถึงท่าทีของชายหนุ่มได้อย่างชัดเจน ทว่า รุ้งนาราแสร้งไม่ใส่ใจและเตรียมตัวจะเดินกลับไปยังห้องทำงานดังเดิม การเผชิญหน้ากับเขาไม่ใช่เรื่องดีสำหรับเธอเลย มือใหญ่หนาคว้าเข้าที่ต้นแขนเรียว หลังจากที่ได้เห็นปฏิกิริยาของหญิงสาวที่ทำเป็นเมินเฉยต่อเขา ชายหนุ่มเพียงใช้แรงกระตุกเบาๆ คนตัวเล็กบางก็เสียการทรงตัว เธอเซถลาเข้าไปหากิจทวี ทว่าเธอก็พยายามจะตั้งหลักเพื่อไม่ให้ไปกระทบอกกว้าง นี่คุณจะทำอะไร แล้วเธอคิดจะทำอะไรล่ะ เขาจงใจคว้าต้นแขนกลมกลึงเอาไว้ แม้มันไม่รุนแรงอะไร แต่มันก็แน่นหนาพอที่จะทำให้เธอไม่สามารถหนีเขาพ้น ฉัน ฉันมีงานต้องทำ กรุณาปล่อยฉันด้วย ได้โปรด หญิงสาวเอ่ยขอร้องอีกฝ่าย พลางสบสายตาคมคาย เพื่อแสดงว่าเธอไม่ได้กลัวเขา คุณภัคดนัยบอกว่าให้เธอดูแลฉันเป็นพิเศษไม่ใช่หรือไง นี่คุณต้องการอะไรกันแน่ น้ำเสียงของรุ้งนาราเริ่มแข็งขึ้นขณะที่ถาม แต่แล้วก็ต้องขมวดคิ้วเมื่อได้ยินคำตอบจากเขา ซึ่งเป็นแขกคนสำคัญจากรีสอร์ท ฉันหิวข้าว พาฉันไปหาอะไรอร่อยๆกินหน่อยสิ เธอรีบเก็บสีหน้าไม่พอใจเอาไว้ มีร้านอาหารแถวนี้อยู่เยอะนะคะ อร่อยทุกร้าน หญิงสาวพยายามจะเอ่ยแนะนำ แต่ฉันต้องการเพื่อน ไปนั่งกินข้าวด้วยกันสิ หญิงสาวเม้มปากจนแน่น ไม่ว่าเธอจะหาทางหลบเลี่ยงไปทางไหน เขาก็ยังไม่ยอม ดูเหมือนเธอไม่มีทางเลือก จึงพยักหน้าแทนการตอบรับ มีหรือที่หญิงสาวจะดูไม่ออกว่าเขาจงใจแกล้งเธอ ยิ่งเธอพยายามหนีห่างเขาเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งชอบใจ เขายิ้มมุมปากด้วยความเยาะเย้ย ใบหน้าฉายชัดถึงความชอบใจที่เขาได้เอาชนะเธอ เขาผิวปากเดินนำเธอมาที่รถ แสดงความสุขนักหนา แต่แท้จริงแล้วเขาแค่ตั้งใจยั่วโมโหเธอเท่านั้น หญิงสาวพยายามข่มอารมณ์ไม่ให้ความโกรธ ทั้งที่มันไม่ง่ายเลยสำหรับเธอที่จะต้องทำตัวให้เป็นปกติ เมื่อเธอต้องอยู่ต่อหน้าอดีตคนรักของเธอ คาดเข็มขัดด้วยสิ กิตทวีออกคำสั่งหลังจากที่เขากับหญิงสาวขึ้นรถแล้วเรียบร้อย แต่เมื่อยังเห็นเธอยังคงนั่งเฉย มือหนาจึงเอื้อมมาจับที่เข็มขัดนิรภัยและจัดการคาดให้เธออย่างรวดเร็ว แม้จะแค่เพียงชั่ววินาที แต่ก็ทำให้หัวใจของเธอหยุดเต้นได้ เมื่อเขาแกล้งปัดผ่านยังเนินอกอันอบอิ่ม เขาจงใจยั่วประสาทจนเธอค้อนเขา คนลามก ถ้าฉันจะทำอะไรเธอแล้วก็ฉันไม่ทำแค่นี้แน่ เขายิ้มมุมปาก ก่อนที่เขาจะสตาร์ทรถและขับพารุ้งนาราออกไปที่ร้านอาหารตามคำบอกเล่าของเธอทันที คนบ้า เธอบ่นอุบอิบ เมื่อก่อนเธอคือน้องรุ้งของเขา แต่ตอนนี้เธอเป็นเพียงคนที่เขาอยากจะแก้แค้นเพียงอย่างเดียวสินะ เมื่อมาถึงร้านอาหาร เขาก็โบยให้เธอสั่งอาหารให้ ท่าทางของเขาเบื่อหน่าย คนเคยรักมีหรือจะไม่รู้ว่าเขาชอบรับประทานอะไรบ้าง พอบริกรออกไปแล้วเขาก็เอ่ยออกมาอย่างเยาะเย้ย จำได้ด้วยหรอ ว่าฉันชอบอะไรบ้าง รุ้งนราหันหน้าหนี มันก็แค่อาหารพื้นๆทานง่ายทั่วไปเท่านั้นเองค่ะ เธอบอกเขา ด้วยอาการเฉยชาเช่นกัน เธอไม่อยากให้เขาคิดว่าเธอยังจำอะไรเกี่ยวกับเขาได้อย่างสนิทใจ กิตทวีหน้าตึงขึ้นมาทันที เขาแน่ใจว่าเธอยังคงแคร์เขาอยู่มาก อากาศดีทำให้มีลมพัดอ่อนๆ ผมยาวสีดำสนิทปลิวไสว เธอจึงชวนคุยเรื่องทั่วไปเกี่ยวกับการท่องเที่ยว แทนที่จะทำให้เขามองเธอเพียงอย่างเดียว อย่างที่เธอรู้สึกได้ รออาหารไม่นานทุกอย่างที่เธอสั่งก็ถูกนำออกมาเสิร์ฟ นี่คือของโปรดของเขาโดยเฉพาะแกงป่าลูกชิ้นปลากาย ยิ่งรสชาติถูกปากคนชอบ มันก็หมดเร็วมากขึ้น เดี๋ยวเรากลับกันเลยนะคะ ฉันอยากกลับไปทำงานนะคะ รุ้งนราเอ่ยขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อเห็นเขาวางช้อนและยกน้ำขึ้นดื่ม ได้ แต่อย่าลืมมื้อเย็นล่ะ ฉันอยากหาร้านอาหารมานั่งดื่มน่ะ รุ้งนราหันมาจ้องหน้าเขานิ่ง เธอไม่ได้เก็บสีหน้าที่แสดงความไม่พอใจเอาไว้ด้วยซ้ำ เธอไม่อยากใกล้ชิดเขามากไปกว่านี้ และเขาก็ยังยิ้มเจ้าเล่ห์ พอใจ พอใจหนักหนาที่เห็นสีหน้าไม่พอใจของเธอ เขาไม่รู้เลยหรือว่าเธอรู้สึกอึดอัดมากแค่ไหน เจ็บปวดแค่ไหนที่ต้องมาเผชิญหน้า และต้องแสร้งทำเป็นเฉยชากับคนที่เธอไม่เคยลืมเลือนไปจากหัวใจ ตอนนี้เธอเหนื่อยใจเหลือเกิน ทว่าเขายังคงยิ้ม เขาไม่มีทางปล่อยให้เธอมีความสุข เหตุการณ์เมื่อสองปีก่อนสร้างความเจ็บช้ำให้เขาอย่างมากมาย ผู้หญิงที่เขาเฝ้าทนุถนอมดูแลราวกับเป็นไข่ในหินไปมีอะไรกับคนอื่น ทั้งที่เขาอดทนรอ รอให้เธอเรียนจบ ไม่เคยล่วงเกิน ไม่อยากให้เธอมัวหมองแปดเปื้อน แต่เธอกลับนอกใจเขา วันนี้หัวใจที่เคยบอบช้ำดวงนั้น มันเข้มแข็งแล้ว และมันกำลังต้องการให้หัวใจอีกหนึ่งดวงรับรู้ถึงความเจ็บปวดเสียบ้าง และเธอรุ้งนรา เธอจะต้องชดใช้ในสิ่งที่เธอได้ทำเอาไว้ หลังจากที่เธอพากิตทวีไปรับประทานอาหารกลางวันแล้ว รุ้งนราก็กลับมาทำงานของเธอราวกับคนไร้วิญญาณ เธอเหลือบตาดูนาฬิกาบ่อยมาก เธอไม่อยากใกล้เขาเลยสักนาที ก๊อกก๊อก เมื่อมีเสียงเคาะประตูรุ้งนราจึงละสายตาจากงานตรงหน้า มามองที่ประตู ใบหน้าหวานตกใจเมื่อเห็นว่าใครที่เดินเข้ามา กิตทวีถือวิสาสะเข้ามาในห้องทำงานของเธอซะอย่างนั้น หัวใจดวงน้อยเต้นทีละรัว เธออ้าปากค้างเมื่อเขาเสียมารยาท งานยังไม่เสร็จอีกเหรอนุ้งนรา คุณเข้ามาได้ยังไง เธออยากจะถามเขาด้วยว่าทำไมเขาถึงกล้าเสียมารยาท แต่เพราะเขาคือแขกคนสำคัญของรีสอร์ท เธอจึงไม่สามารถถามคำถามที่ตรงใจ ฉันพอใจก็จะเข้ามา เขาบิดปากเยาะขณะที่รุ้งนราได้แต่เก็บท่าทางไม่พอใจเอาไว้ เด็กสาวที่ทำหน้าที่ของประชาสัมพันธ์เองที่ยืนมองมาทางด้านหลังก็มีท่าทางละเหี่ยใจอย่างเห็นได้ชัด แสดงว่าเขาเองก็คงจะกวนประสาทพนักงานสาวเพื่อดื้อรั้นเข้ามาในนี้เช่นกัน จะไปกันได้หรือยัง เขากอดอกเตะจุ๊ยอย่างขัดหูขัดตารุ้งนาดาที่สุด แต่งานของฉันยังไม่เสร็จนะคะ มันก็แค่ข้ออ้าง เธออ้าปากค้างไปเลย เปล่าสักหน่อย เขาทำเสียงจิกจักอย่างรำคาญในลำคอ และตั้งใจเดินมาดูเอกสารการบัญชีของรีสอร์ทที่อยู่ตรงหน้าเธอก่อนที่เขาจะวางมันลง แล้วบิดปาก งานแค่นี้ทำประเดี๋ยวเดียวก็เสร็จ ไม่เห็นต้องมากพิธีอะไรเลย พรุ่งนี้ค่อยทำก็ยังได้ น้อย ฟังคนเห็นแก่ตัวพูดซะบ้าง นี่เขาจงใจจะหาเรื่องเธอแน่ๆ เขาจะหาเรื่องเธออย่างไม่จบไม่สิ้นหรือยังไงกันนะ วางมือได้แล้ว ฉันหิว และถ้าฉันหิวมากๆ ฉันจะกินเธอแทน จบแล้วนะคะ อดีตรักซาตานร้ายตอนที่สามนะ ขอบคุณที่ ติดตามชมนิยายเนาะ ก็ตาฝากด้วยนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป ตาฝากช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ ตาจะได้มีมีเงินไว้จับจ่ายใช้สอยเนาะ ขอบคุณนะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ